เป็นเบาหวานห้าร้อยยี่สิบ แต่มาน็อกอีตอนน้ำตาลลงเนี่ยหมอบอกไม่ให้กินของหวานป้าบอกป้ากินได้แต่กินไม่เยอะแล้วก็ผอมเหลือห้าสิบสองกิโล
เป็นเบาหวานแล้วก็ไขมันความดัน
ค่ะ
ก็เดินจะไปเข้าห้องน้ำใช่ไหมแล้วก็มันล้มปวดขาจนแทบที่ว่าร้องไห้เลยนะจะเคยแขวนคอตายนะ
เวลาเขางมงมเขาเอาตัวนอนอุ้มตัวนอนนะงมขึ้นงมลงมันจะเวียนหัวทางโรงพยาบาลเพิ่นก็บอกว่าไขมันลุงมันหนัก
ค่าน้ำตาลของแม่เหลือแค่ สองร้อยห้าสิบห้า
ค่ะ
โอ้ยดีมากๆเลยแม่ อื
ก็กินโพชงนี่เนี่ย
ม
กินไปสักเจ็ดวันเงี้ยเออรู้สึกว่าเบาตัวแขนเขินเขาไม่ค่อยปวดไปทำงานก็ทำได้
หลังจากกินโพชงแล้วอาการที่ลุงเคยเป็นของเราไปมันก็ไปซ่อมแซมอย่างตั้งนายเนาะไปบำรุงอย่างตั้งนายเขาเนี่ยมันดีขึ้นดีจะกินไปเรื่อยๆเพราะร่างกายเขาดีขึ้นแล้ว
ค่ะ